คุณผู้ชมช้าจากกรณีที่มีการออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพบว่ามีเด็กๆในมูลนิธิคุ้มครองเด็กแห่งหนึ่ง อยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะคะ ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการใช้แรงงานเด็กด้วย รวมถึงมีการแอบอัดคลิปนะคะ ขณะที่เจ้าของมูลนิธิหรือว่าเลขาธิการมูลนิธิเนี่ยแหละค่ะ ใช้ท่อเหล็กไปฟาดทำร้ายร่างกายเด็กคนละหลายครั้งเลยทีเดียวนะคะจนนำไปสู่การตรวจสอบนะคะ ล่าสุดทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ติดตามคดีกรณีที่มูลนิธิคุ้มครองเด็กนะคะทำร้ายร่างกายเด็กค่ะ และยืนยันค่ะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจะพิจารณาตามพยานหลักฐานและคำให้การของเด็กค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางเข้าติดตามความคืบหน้าทางคดีมูลนิธิคุ้มครองเด็กทำร้ายร่างกายเด็กและเยาวชนในมูลนิธิที่สถานีตำรวจภูธรอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะพร้อมกับมีการเปิดเผยนะคะว่านอกจาก2ข้อหาที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับทางท่านมนตรีสินทวิชัยหรือครูยุ่นในระหว่างการสืบสวนสอบสวนหากว่าพบมีการกระทำที่เข้าข่ายความผิดเพิ่มเติมก็พร้อมที่จะดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วยส่วนคำชี้แจงของผู้ถูกกล่าวหาก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้แต่ยืนยันนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพิจารณาตามพยานหลักฐานและคำให้การของเด็กๆที่ถูกกระทำพร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตด้วยว่าการที่เด็กมีที่พักพิงแต่พยายามร้องขอความช่วยเหลือหรืออยากออกมาจากสถานที่แห่งนั้นย่อมมีสาเหตุมาก่อนหน้านี้ค่ะพร้อมออกมาระบุด้วยนะคะว่าข้อมูลการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผลจากการตรวจร่างกายของเด็กทั้ง 29 คนที่สามารถช่วยเหลือออกจากมูลนิธิได้ไปก่อนหน้านี้มีเด็กบางคนค่ะที่มีร่องรอยบาดแผลที่น่าเชื่อได้ว่าเกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายในส่วนของประเด็นเรื่องยาเสพติดนะคะคุณผู้ชมก็มีคำกล่าวอ้างจากครูยุ่นด้วยคุณอั้นบอกว่ามีเด็กบางคนเนี่ยเสพยาเสพติดแล้วก็ได้ส่งเด็กตรวจหาสารเสพติดในร่างกายแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจค่ะส่วนการตรวจสอบพยานหลักฐานที่ได้สอบสวนเข้าดำเนินการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานออกมาจากมูลนิธิเมื่อวานนี้นะคะไปจนถึงความจำนะคะเป็นการ์ดความจำจากกล้องวงจรปิดทั่วบริเวณของมูลนิธิเนี่ยขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจวิเคราะห์ผลด้วยก็คือมีการตรวจสอบนะคะจากกล้องวงจรปิดก็นำ Memory Card หรือว่า
ครับ อืม
SD Card นะคะที่อยู่ในกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบด้วยนะคะเด็กๆที่ยังอยู่ในความดูแลของ มูลนิธิคุ้มครองเด็กตอนนี้เนี่ยนะคะคือมีอยู่ประมาณสัก 20 คน
อืม
ทางด้านของรองโจ๊กก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลยืนยันว่าครูยุ่นเนี่ยจะต้องให้ความร่วมมือกันกับเจ้าหน้าที่ด้วยเพื่อให้สหวิชาชีพได้สอบปากคำเด็กทุกคนแต่ว่าการช่วยเหลือเด็กในการย้ายสถานสงเคราะห์หรือสถานรับเลี้ยงดูแล ยืนยันนะคะว่าต้องคำนึงถึงความสมัครใจของเด็กด้วยหากใครที่สมัครใจจะอยู่ต่อก็เป็นสิทธิ์ของเด็กๆที่สามารถทำได้ทีนี้ก่อนหน้านี้ค่ะคุณอ้านมันมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเขาไปร่วมทำกิจกรรมจิตอาสากับเด็กๆในมูลนิธิคุ้มครองเด็กที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเขาก็ยืนยันนะคือเขาเป็นอีกหนึ่งพยานที่บอกได้เลยว่าเขาเห็นเด็กๆเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจริงๆ
ครับ ครับอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยทางครูยุ่นเนี่ยนะครับก็เดินทางเข้ารับทราบ2ข้อหาด้วยกันเพื่อที่จะพิสูจน์ความจริงเบื้องต้นเจ้าตัวนะครับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อ้างนะครับบอกว่าไม่ได้ทำร้ายเด็กพร้อมกับเปิดใจอ้างว่าตีเด็กเพราะว่าต้องสั่งสอนอันนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างของทางครูยุ่นซึ่งณขณะนี้นะครับก็เป็นผู้ถูกกล่าวหา
อืม ใช
นะครั่บก็ต้องให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นฝั่งของครูยุ่นเองแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของฝั่งของเด็กๆด้วยเช่นเดียวกันเด็กๆแล้วก็รอยแผลเนี่ยน่าจะเป็นพยานที่สำคัญเลยทีเดียวในการที่จะบ่งชี้นะครับถึงคดีนี้นั่นเองสำหรับมูลนิธิคุ้มครองเด็กนี่นะครับคุณผู้ชมก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี
ค่ะ อืม
2537 มาถึงวันนี้เนี่ยก็เกือบ30 ปีแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยอยู่ที่บริเวณซอยลาดพร้าว
ค่ะ
106 แล้วก็ย้ายมาที่อัมพวาสมุทรสงครามอย่างที่คุณรันได้บอกไป
ค่ะ
เมื่อปี 2544 ทีนี้วัตถุประสงค์ในการก่อตั้ง
อืม
มูลนิธิคุ้มครองเด็กคือชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ค่ะ
คือจะต้องคุ้มครองเด็กนะครับคุณผู้ช่มก็คือเพื่อเป็นที่พักของเด็กที่ถูกละเมิดถูกทอดทิ้งแล้วก็ถูกรังแกจากผู้ใหญ่แต่ทีเนี้ยพอครูนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการของทางมูลนิธิ
ใช อา ค่ะ
นะครับทำร้ายร่างกายเด็กเสียเองอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมันก็ไปขัดกับเจตนารมณ์
อืม
ของทางมูลนิธิที่ชื่อว่าคุ้มครองเด็กนะครับแต่ว่าตัวของคนที่ทำงานอยู่ในนั้นเนี่ยกลับไปทำร้ายเด็กซะเอง
ใช
นะครับซึ่งก็เลยทำให้สังคมเนี่ยมีการติดแฮชแท็กอยู่เหมือนกันบอกว่าครูยุ่นเนี่ยเป็นปีศาจในคราบนักบุญ
่ อืม โอ้โฮ
โอ้โหคำนี้ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน
ใช
แต่ที่นี้หลังจากนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวคงจะต้องนะคะรอฟังจากครูยุ่นในการที่จะให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ดีเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆเองก็ดีและก็รวมไปถึงพยานจากฝั่งเด็กด้วยที่จะมีทางเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเข้ามานะครับพูดคุยแล้วก็สอบถามหลังจากนี้กันต่อไปนั่นเองครับ
อืม ใช่แล้วค่ะก็จริงๆมันมีเรื่องของประเด็นที่เป็นสาเหตุก่อนหน้านี้
ครับ
จากน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะเขาไปทำกิจกรรมก็เลยไปเห็นความผิดปกติบางอย่างของเด็กๆเช่นน้องคนหนึ่งเนี่ยนะคะรู้สึกว่าไปถึงก่อนเวลาแล้วก็ได้ยินครูพี่เลี้ยงดุด่าน้องด้วยถ้อยคำที่อาจจะ หยาบคายนิดนึงอาจจะพูดไม่ค่อยเพราะนะคะทำให้เวลาทำกิจกรรมกับเด็กๆเนี่ยดูน้องๆไม่ค่อยมีความสุขในการทำกิจกรรมนะคะแล้วก็เนี่ยเด็กๆก็บอกว่ามีการพูดคุยกันกับกลุ่มนักศึกษาด้วยว่าพวกเขาเองเนี่ยถูกใช้แรงงานในรีสอร์ทแห่งหนึ่งด้วยเพื่อแลกกับค่าขนมแต่ว่าการใช้แรงงานการทำงานของเด็กๆเนี่ยค่อนข้างจะหนัก
ครับ
นะคะแล้วก็มีการถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้มีการเข้าไปตรวจสอบในเรื่องนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันค่ะ
คำให้การอย่างเดียวเนี่ยระบบการสอบสวนเราเป็นระบบกล่าวหานะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเขากล่าวหายืนยันนะครับอันนี้เราก็ต้องดำเนินการนะแต่ว่าในการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเพื่อจะ สั่งคดีได้เนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน นะครับนะแต่อะไรก็ตามในคดีนี้การที่ท่านผบ.ตร.มอบหมายผมลงมาเนี่ยก็เพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมนะเพราะว่าอย่าลืมว่า ครูยุ่นท่านก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏนะถ้าหากว่าจะไปดำเนินคดีอะไรกับใครเนี่ยผมก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏคือเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวต้องแถลงอีกครั้งหนึ่งนะครับนะแต่วันนี้เป็นเพียงเริ่มต้นก่อน
ท่านคะมันมีประเด็นเรื่องเงินบริจาคเข้ามาด้วยว่าจะเป็นหักหัวคิวหักค่าขนมเด็กอะไรต่างๆ
นะครับ
เราจะขยายไปถึงการสอบเรื่องทุจริตการใช้เงินบริจาคอะไรต่างๆด้วยไหมคะ
ก็ถ้าเด็กให้การหรือว่ามีการทุจริตส่วนไหนก็ต้องดำเนินคดีหมดก็ต้องดำเนินการหมดก็ต้องไปดูนะฮะว่าส่วนไหนผิดบ้างคือเวลา เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปแล้วนะครับนะถ้าพบการผิดนอกเหนือจากเรื่องนี้ก็ต้องดำเนินการนะครับเราก็จะปล่อยไว้ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวส่วนนี้ผมขอไปดูนิดหนึ่งว่ามีหรือเปล่านะคือถ้ามีก็ต้องตรวจสอบนะครับครับก็คิดว่ายังมีอะไรมากกว่านี้อีกนะฮะเดี๋ยวขอเวลาผมนิดหนึ่งนะฮะครับก็อย่างนี้นะครับมันต้องดูว่าจากคำให้การของเด็กนะทำหลายครั้งไหมทำกี่ครั้งนะครับนะเพราะฉะนั้นมันคืออย่างนี้ต้องดูประเด็นก่อนว่าเด็กเนี่ยบางส่วนเขาทนไม่ไหว นะเขาถึงพยายามหนีออกมานะครับต้องดูว่าสาเหตุที่เขาทนไม่ไหวเป็นเพราะอะไรนะครับนะเขาถูกกดดันหนักไหมเขาถูกทำร้ายหนักไหมนะครับนะส่วนนี้วันนี้เรายังละเอียดยังไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเด็กบางส่วนเนี่ยก็ยังไม่พร้อมจะให้การนะครับแต่แน่นอนแล้วเด็กเนี่ยเขาไม่เต็มใจอยู่บางส่วนนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างนี้ คือวันนี้เด็กเนี่ยเราสอบได้เพียงบางส่วนนะครับผมก็จะบอกครูยุ่นว่าให้เอาเด็กที่เหลือเนี่ยมาสอบปากคำด้วยนะครับเพราะวันนี้พ่อแม่เขาก็ตกใจหมดนะครับว่าลูกเขาอยู่ไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เด็กที่เหลือทั้งหมดเนี่ยครูยุ่นต้องให้ความร่วมมือเอามาสอบปากคำด้วยนะคืออย่างนี้ เด็กเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาอาจจะไม่กล้าให้การหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นการให้การของเด็กเนี่ย ต้องให้พนักงานสังคมจังหวัดเขาดูแลเขาให้เด็กเนี่ยผ่อนคลายแล้วสอบปากคำนะครับเพราะฉะนั้น การสอบเด็กเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆจะไปสอบเหมือนผู้ใหญ่เลยไม่ใช่นะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะมีนักจิตวิทยานะครับทำให้เด็กเขาเชื่อมั่นอุ่นใจนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เด็กที่เหลือเนี่ยต้องมาสอบ นะครับคือเรื่องนี้จะเคลียร์ได้หมดเนี่ยต้องเอามาสอบทั้งหมด
ท่านคะก่อน
นะ
ค่ะแสดงว่าจะมีการเอาเด็กออกจากบ้านให้หมดใช่ไหมคะ
ค่ะเมื่อวานเนี่ยมี
ก็คืออย่างนี้ <coughs> เราต้องเอาเด็กมาสอบทั้งหมดก่อนนะ
ค่ะ
แล้วจะออกจากบ้านหรือไม่ออกจากบ้านเนี่ยอยู่ที่ความสมัครใจของเด็กแต่ว่าก็ต้องดูก่อนนะครับว่า ในส่วนของมูลนิธิเนี่ย จะสามารถดำเนินการต่อได้หรือไม่เดี๋ยวส่วนนี้ต้องมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ท่านเมื่อวานเห็นมีการเข้าไปเก็บพวกพยานหลักฐานเก็บกล้องวงจรปิดอะไรจากมูลนิธิพอจะบอกได้ไหมคะว่าได้อะไรจากตรงนั้นบ้าง
เอาตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะดูต่อนะฮะนี่เนี่ยเราจะดูต่อเพราะเพิ่งเก็บมาเมื่อวานนี้เอง
แล้วผลการตรวจร่าง
นะครับ ยังไงก็ต้องเอาเด็กมาสอบทั้งหมดนะครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจในการเรียกสอบสวนได้นะครับนะวันนี้เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนนะครับยังไงก็ต้องเอาเด็กมาสอบทั้งหมดนะคือยังไงเด็กทั้งหมดเนี่ยเมื่อเกิดเหตุแล้วต้องเอามาเข้ากระบวนการนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเข้ากระบวนการแล้วเนี่ยเราจะตอบได้ว่าเด็กเหล่านี้ เขาถูกบังคับหรือเปล่านะเพราะเขาอยู่ใกล้ก็อาจจะไม่กล้าพูดก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะเพราะฉะนั้นอย่างนี้นะฮะ ในเรื่องพยานฐานทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะว่าด้วยพยานฐานนะทั้งกล้องวงจรปิดนะครับทั้งเด็กนะตัวเด็กเป็นสิ่งสำคัญนะครับนะเพราะฉะนั้นคำให้การเด็กต่างๆนะเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวขอเวลาให้พนักงานสอบสวนกับผมได้ทำงานนิดนะฮะ
ทีเนี้ยค่ะแค่คำให้